ขับรถผ่านก็แวะลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับผลไม้สดๆนะครับ อยู่เมืองไทยได้กินของสด คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมแวะที่ปากช่องนะครับ แวะซื้อผลไม้นะครับ ตลาดผลไม้สดๆนะครับที่ ปากช่องเขาใหญ่นะครับ น้อยนา passion fruits องุ่น ฝรั่ง ชมพู่ เยอะแยะเลย อะโวคาโดก็มีนะครับ มีทุกอย่าง ลำไย แคนตาลูปเมลอนนะครับ ดอกไม้ประดับนะครับ อยู่ในกระถางเลยนะครับ มีดอกกุหลาบ
นี่โอกินาว่าหนึ่ง
มัน
potato แต่เขาบอกมันไม่ใช่
ผักนะครับ จิ้มน้ำพริก ครับต้นไม้ ฝรั่ง องุ่นครับเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ฟักทองนะครับ ก็ลูกใหญ่นะครับ มีทั้งผ่าแล้ว สะเดา พริกขี้หนู มะเขือเทศ
แต่หนูแนะนำ
เห็ด ทุกอย่างนะครับ สลัด มะละกอ แตงไทย
เป็นพันธุ์น้ำผึ้งค่ะตัวนี้ มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน ถ้าลูกเขียวมันจะออกมีเปรี้ยวๆหน่อย แต่ถ้าเป็นลูกเหลืองหน่อยมันจะออกหวานเลยค่ะ 0เดี๋ยวนะคะ 03002796189
แก้วมังกร
96
สีชมพู สีเหลือง
ที่ลืม ไม่ใช่ค่ะลูกค้าเป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ
มะม่วง แตงโม มะขามเทศ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นแบบบัญชีเลยโอนเงินเลยค่ะ
ส้มโอ มีทุกอย่างเลยนะครับ ผลไม้สดๆ ผลไม้ทุกอย่างสดหมดนะครับ จากไร่
สวัสดีค่ะเชิญ
ดีครับ ไอติมข้าวโพดนะครับ นี่นะครับ นมข้าวโพด กลิ่นข้าวโพดนะครับ รถขาออกนะครับจากกรุงเทพนะครับ ติดพรึดเลยนะครับ เลยเขาเปิดเลนพิเศษเลนหนึ่งทางฝั่งนี้ด้วยนะครับ